พรบเคลมอะไรได้บ้างตอนที่ 2 ค่ะ กรณีที่ชี้ถูกผิดเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราเป็นฝ่ายถูกค่ะ เราสามารถเบิกจากพรบคันของคู่กรณีได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกนั่นก็คือค่ารักษาพยาบาลค่ะ เราสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามจริงสูงสุดถึง 80,000 บาทค่ะ อย่างที่ 2 กรณีที่เสียอวัยวะนะคะ เราสามารถเบิกจากพรบคันของคู่กรณีได้เช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเสียนิ้วนะคะ ตั้งแต่ 1 ข้อนิ้วขึ้นไปค่ะ สามารถเบิกจากพรบได้ 200,000 บาท แต่ถ้าหากว่าเสียมือเสียแขนหนึ่งข้างนะคะ สามารถเบิกจากพรบได้ 250,000 บาทค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเสียแขนสองข้างขาสองข้าง ตาสองข้างนะคะ เบิกจากพรบได้ถึง 500,000 บาทค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะที่สามารถเบิกได้นั่นก็คือ กรณีทุพพลภาพพิการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นทุพพลภาพถาวรนะคะ เบิกจากพรบได้ 300,000 บาทค่ะ และกรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง เบิกจากพรบได้ 500,000 บาทค่ะ และอย่างที่ 4 นะคะ นั่นก็คือกรณีเสียชีวิตค่ะ สามารถเบิกจากพรบได้ถึง 500,000 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พรบมีประโยชน์มากอย่าให้ขาด ด้วยความห่วงใยจากครูพิมพ์ทีมอาจารย์แดงค่ะ